พ่อหมีนะคะไล่ตามมาถึงลูกหมีก็เลยถามพ่อว่า ไอ้สิ่งแปลกๆอันนั้นคืออะไร พ่อก็เลยบอกว่ามันคือเปียโน
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The Bear, the Piano and the Bear's Concert หนังสือเล่มนี้นะคะ เอาใจคนที่ชอบหนังสือดนตรีแล้วก็หนังสือที่ภาพสวยมากๆเลยค่ะ ใครที่ดูรีวิวนะคะ เจ้าหมีนักเปียโน เจ้าหมีนักเปียโน และเจ้าหมานักไวโอลินแล้วเนี่ย เล่มที่ 3 เจ้าหมีนักเปียโนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันกลับมากับคนพิเศษนะคะนั่นก็คือลูกของมันค่ะ แต่ว่าเล่มนี้นะคะ เจ้าหมีเนี่ยเลิกเล่นเปียโนไปแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีคนฟังนะคะ เรากลับไปดูกันค่ะว่าเจ้าลูกหมีเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ ให้พ่อของมันเนี่ยกลับมาเล่นเปียโนแบบอลังการได้อีก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย คุณยังจำเรื่องราวของเจ้าหมีที่พบเปียโนในป่าได้หรือเปล่า สิ่งนั้นทำให้เจ้าหมีไปเจอกับการเดินทางที่สวยงามในเมืองใหญ่ เขากลายเป็นดาราดัง และความฝันของเจ้าหมีทั้งหมดเป็นจริง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เจ้าหมีแก่ขึ้นและทุกอย่างก็เปลี่ยนไป หมีรู้สึกเหมือนเดิม แต่ว่าเปียโนไม่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม แล้วก็เวทีก็เล็กลง แล้วก็ คนดูก็ค่อยๆตายจากไป เจ้าหมีก็เลยกลับบ้าน และนี่ก็คือ เวลาของสิ่งที่ดีๆ พักหนึ่งเจ้าหมีพบว่ามันยากที่จะกลับไปมีชีวิตในป่าเหมือนเดิม บางอย่างที่เขาคิดถึงในเมืองใหญ่ ในบางครั้งเขาคิดถึงเมืองใหญ่ แล้วก็คิดถึงบางสิ่งที่ Amazing มากที่เขาทำลงไป แต่ทั้งหมดก็เปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีเจ้าลูกหมีมา เจ้าลูกหมีเจริญเติบโตแล้วก็มีความสนุกสนานกับพ่อของเธอมากเลย ลูกหมีชอบลองสิ่งใหม่ๆ เช่น การเดิน การกลิ้งตัวไปบนหญ้า ว่ายน้ำในแม่น้ำ หรือว่าการฟังเรื่องราวของหมีตัวอื่น เจ้าหมีนะคะก็รู้เลยว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันยากมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าลูกหมี ปีนต้นไม้ไล่นกนะคะในป่า และวันหนึ่งเจ้าลูกหมีก็เจอบางอย่างที่เจ้าลูกหมีไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อพ่อหมีนะคะไล่ตามมาถึงลูกหมีก็เลยถามพ่อว่า ไอ้สิ่งแปลกๆอันนั้นคืออะไร พ่อก็เลยบอกว่ามันคือเปียโน เจ้าลูกหมีก็ค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับการผจญภัยในเมืองของพ่อหมีค่ะ และเมื่อพ่อหมีพูดเกี่ยวกับการเล่นเปียโนเป็นวงกับเพื่อนๆฮิวโก้พ่อหมีรู้สึกดีใจมาก แต่ว่าก็มีบางอย่างที่เจ้าลูกหมีไม่ค่อยเข้าใจ แล้วทำไมคุณพ่อไม่เล่นเปียโนอีกล่ะคะ ลูกหมีถาม ทันใดนั้น คุณพ่อหมีก็รู้สึกเศร้าใจ ไม่มีใครต้องการที่จะฟังหมีแก่แล้วล่ะ คุณพ่อถอนหายใจ ลืมเรื่องไม่เป็นเรื่องนั้นเถอะ แล้วก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง ในคืนนั้นเจ้าลูกหมีก็รู้สึกภูมิใจในตัวพ่อของเธอมาก แต่ว่าเจ้าลูกหมีไม่สามารถที่จะหยุดคิดได้เลยว่า พ่อดูไม่มีความสุขอย่างไร และเจ้าลูกหมีมองไปเห็นโปสเตอร์เก่าทันใดนั้นเธอก็มีความคิดดีๆนะคะ ฉันจะเชิญฮิวโก้มาที่ป่าเพื่อ cheer up พ่อนะ ทันใดนั้น เจ้าลูกหมีก็เลยทำจดหมายขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้นกเนี่ยไปส่งในเมือง และเจ้าลูกหมีก็รอหลายวันมากเลย หลายคืนผ่านไป เจ้าลูกหมีเริ่มกังวลแล้วล่ะค่ะว่าข้อความอาจจะไปไม่ถึง ซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่าเจ้าพ่อหมีถูกแล้ว อาจจะไม่ต้องการที่จะฟังใครๆ บางแม้กระทั่งฮิวโก้ก็ไม่มานะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ หลายสัปดาห์ผ่านไปนะคะ Little Bear ก็รู้สึกยอมแพ้แล้วค่ะ หมดหวัง แต่ทันใดนั้นในเช้าตรู่วันหนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากในป่าลึก ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเจ้าลูกหมีไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นคือเสียงอะไรเหรอคะ ลูกหมีถามคุณพ่อ และพวกเขาก็ เดินตามเสียงเข้าไป มันคือเสียงดนตรี โอ้ นี่ดนตรีที่เยี่ยมยอดมากๆเลย ดนตรีที่ดังขึ้นดังขึ้น แล้วพวกเขาก็เดินลึกเข้าไปในป่าค่ะ พวกเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้มือสั่นเลยทีเดียวนะคะ นี่ภาพนี้ค่ะ สวยมากๆเลย ทำไมพวกเธอมาที่นี่ล่ะฮิวโก้ อ๋อ ฉันได้รับข้อความบางอย่างจากเจ้าลูกหมี ฉันรู้ ฉันต้องมาที่นี่ มาที่ป่า ฮิวโก้พูด และทุกๆคนก็อยากจะมาด้วยเหมือนกัน สัตว์ทั้งหมดนะคะ ต้องการที่จะพูดคำขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่ช่วยให้พวกเขานะคะมาถึงฝัน ทั่วโลกนะคะ เราก็มี คุณเสือแล้วก็กีตาร์ คุณหมาป่าแล้วก็ฮาร์โมนิก้าค่ะ คุณกวางแล้วก็แคซูนนะคะ ส่วนคุณอาวก็คือเป็นแบนโจ สิงโตเป็นฟลุตค่ะ คอคอไดเป็นฮาร์ฟนะคะ และบางอย่างที่ขาดหายไปเพียงอย่างเดียว ที่จะทำให้เพลงเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย นั่นก็คือคุณหมีที่สามารถเล่นเปียโนได้นะคะ คุณหมีก็เลยนั่งหน้าเปียโน ที่คุ้นเคยค่ะ แล้วก็เริ่มลงมือบรรเลงค่ะ สัตว์ต่างๆนะคะก็เห็นด้วยกับเจ้าลูกหมีว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดเท่าที่เคยจัดมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ทุกๆคนนะคะก็รู้ว่าดนตรีเนี่ยก็อยู่ในใจเสมอเลยค่ะ จบแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ